โอ้ยมือหลังจังทั้งกลางคืนจังฟังดอกมาฟังอย่าง เอาไปส่องมาทางนั้นเหมือนเดิมไป
กดตรงไหนเนี่ย
ทำไมไม่ปิด ไม่ได้กดไม่ได้กดไปเลยหาเบิ้งเบิ้ง
ครับก็เป็นเองอุ้ยเป็นช่างภาพ
นี่ เอาไปถ่ายค่อยนี่แหละค่อย ผู้ถอยไปเหมือนเดิมนั่นแหละค่อยจะอยู่ตรงนี้ เอออย่าไกลมากเอาประมาณ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร
นะเพราะมันเป็นคลิป
ปูเสื่อคงไม่ได้
เดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคนของ
ใจเย็นก็แล้วกัน เย็นเย็นเข้าไว้ แล้วพระก็บิณฑบาต รับบาตรรับภัตตาหารของโยม คนแล้ว บ่ต้อง เร่าร้อน บ่ต้องรีบร้อน ตั้งแถวไว้ก็ได้
นี่นะคะนี่ก็เป็นใส่บาตรบรรพระอีกเหมือนเดิมนะคะที่หน้าพระธาตุพนม มี ผู้คนเยอะมากวันนี้ก็ เป็นวันพระใหญ่ เตรียมรอใส่บาตรพระเหมือนเดิมจ้า
ส่งไป
นี่นะคะ ตั้งแต่ ถนนหน้าพระธาตุตั้งแต่หน้าพระธาตุจนถึงประตูโขงเลยจ้า รอใส่บาตรเหมือนเดิมจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ช่องแม่หวังสิริหวัง
อ่ะฟังด้านหลังตรงนี้